เด็กๆที่รักในการร้องเพลง ยังคงรอคอยโอกาสของตัวเอง ที่จะได้พิสูจน์ความเป็นเสียงจริงตัวจริงรุ่นเด็กที่กำลังจะมาถึง
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวีเจคิวครับวันนี้ฮะบุกมาถึงเทศกาลงานวัดครับที่จังหวัดสุพรรณบุรีเพราะว่าที่นี่มีน้องอยู่หนึ่งคนครับที่ผ่านเข้าสู่รอบ Blind Audition ครับกับ The Voice Kids ซีซั่นสามตามคิวมาดูกันเลย
ขอเป็นพระเอกลิเกคนใหม่ในใจของแฟนทั่ว
ตอนนั้นก็ไปเล่นลิเกทีหนึ่งก็มีรายการ The Voice ขึ้นมาเลยครับ พี่คิว มาร้องกลอนลิเกแล้วก็เอ้า ตกใจเลยว่ามาได้ไงครับ
วันนี้ผม วี เจ คิว จากรายการ The Voice Kids นี่น้องซันที่ไปออดิชั่นที่ The Voice Kids ใช่หรือไม่
แล้วก็ทีมงานก็ค่อยๆเข้ามาเข้ามาปุ๊บน้องซันกำลังแสดงอยู่ แล้วทีมงานก็ออกไปพี่คิวมันออกไปอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็ตกใจ
ผลอยู่ในมือผมแล้วเดี๋ยวให้นับหนึ่ง สอง สามปุ๊บดึงออกมาเพื่อลุ้นกัน
ขอให้เราผ่านเนี่ยนึกถึง องค์ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเลยครับตอนนั้น
เอาใจช่วยนะครับถ้าผิดหวังไม่เป็นไรปีหน้าเอาใหม่เนาะ โอเคพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สามครับ ยินดีด้วยน้องซันผ่านเข้าสู่รอบ Blind Audition ครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยเลย โอ้โห ยินดีด้วยครับขอแสดงความยินดีกับน้องซันด้วยครับปรบมือดังๆหน่อยเลย โอ้โห
รู้สึกดีใจครับ ดีใจแทนน้องจริงๆ ขอบคุณทีมงานขอบคุณ The Voice ทุกท่านครับ
อยากจะบอกว่าก็จะร้องให้ดีที่สุด จะทำให้เต็มที่อะครับ ก็อยากจะให้หันมาทุกคนเลยครับ ชอบหมดเลยครับ
เห็นร่างการดา น้ำตาฉลน แววตาพรายพร่ามืดมน น้ำตามันล้น เออไหล เธอจากไปแล้วทิ้งเราให้เฝ้า อะไร จากพวกพ้องพี่น้องร้องไห้เธอจากไป ไปแล้วเธอ ฟัง เพลงหมอนร้องไห้ โอ้ ใจเหมือนมันจะขาดร่วงหล่น ธรณีกันแสงแสลงในหัวใจตน น้ำตาพี่หล่น หล่นโดยไม่ รู้ตัว พระสวดกุศลา น้ำตาฉันเออภาพเราสองคนนั้นเออผุดขึ้นให้เพ้อทูลหู เราสาบานรักต่อกันด้วยใจพันผู วิญญาณน้องอย่าได้หวั่นกลัวจะรักทูลหัวตลอดชาตินี้
โอ้ย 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 สวัสดีครับ
หนูชื่อน้องสัน วงสะทอน
อืม
มาร้องเป็นก้อนสะกิด ทันที่รอคอยเดอะไว้คิดช่วยเชียร์สักนิด นอนนั้น รายการให้สิทธิ์ไม่ขีดเส้น วันนี้ได้เห็น น้องสัน
เตรงเตรงเตรงจองจองจองเต็งตองเต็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 ง เต็ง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 แช่
ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ยมีของด้วย
โอ้โห
มีของเต็มเวทีเลย
น้องสั่นน้องสั่นอืม
น้องซันนะครับ
น้องซันอายุเท่าไหร่นะครับ
อืม
สิบเอ็ดขวบครับ
ทำไมร้องลิเกได้ขนาดนี้อะคะ
ก็หัดมาตั้งแต่ประมาณสี่ขวบครับ
โอ
หัดจากใครครับ
้
จากคุณพ่อครับ
อ๋อ
คุณพ่อเป็นลิเกเหรอครับ
เป็นครับ
โอ
ชื่ออะไรครับ
้
คณะวัลลภบุญยฤทธิ์ครับ
อืมจังหวัดอะไรครับ
อ๋อ
จังหวัดชัยนาทครับ
โอ้แถวนั้นเขาเนาะ
อืม แหล่งแหล่ง
อ่านะ
แหล่งแหล่งแหล่งเลย
ผมเป็นลิเกคนจน
อืมอยู่
โอ้
อ๋อเหรอครับ
บ้านอยู่หนองมน
นี่จะเป็นลิเกหน้าหล่อนะแม่ยกติด
เออ
หน้าหน้า
เฮ้ยอีกหน่อย
ตึมเลยนะคะเนี่ย
หน้าตาน่ารักมากเลย <laughs> หน้าหวานมากเลย
แน่นอน แน่นอน
<laughs>
เนี่ย มีของอ่ะ
มีสิทธิ์มีสิทธิ์รวยกว่าพี่ปังกับพี่เมธเยอะเลยนะคะเนี่ย
ดูโง่เฮงแล้วน่าจะรวยกว่า
เฮ้ย
อืม
เยอะ
โอ
โอเฮงน่าจะเต็ม้เนี่ยหน้าเต็มอืม
ครับ คือไม่ต้องห่วงเลยซันอยู่กับพี่เมฆพี่ปังหล่อแน่นอนใครมาอยู่ก็หล่อเออ
อืม
คือถ้าเทียบกับพี่พี่เมฆพี่ปังใครมาอยู่ก็หล่อแน่นอนชัวร์ครับผม
ใช่ เออ
<laughs> อ่ะแล้วตอนนี้รู้แล้วใช่ไหมอยู่กับใคร
นะฮะ
รู้แล้วครับ
มาหาพ่อมา
มา
มาหามา
ลูก
เออ
โอ้
ขอเชิญเข้าทีม
เมธปัง
เมธปัง
ไปนี้สวัสดีสวัสดีคุณป้า
สวัสดีค่ะ
ป้า
คุณป้า
อันนี้คุณน้า อยากกอดคุณน้าสักนิดนึงไหม น้าอยาก
นั่นแหละ
เต็มไม้เต็มมือดีแล้วกันขอบคุณค่ะอุ้ยหล่อหน้าหยกมากเลย
เฮ้
เฮ้ สุดยอด
เก่งมาก ครับ
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นดีใจ
จะร้องนะ และดีใจไหมครับได้อยู่กับโค้ชสุเมธกับโค้ชปัง
ดีใจครับเพราะว่าชอบครับ
คิดไปจากบ้านว่าจะเลือกใคร
ก็ตั้งใจไว้แล้วครับ
จริงป่ะ
ครับ
ทำไมอ่ะ
ก็ชอบลุงปังกับ ลุงสุเมธครับ
ลุงลุงปังกับลุงสุเมธ
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐลิกาเพชรฟูค่ะ ชื่อเล่นชื่ออาย ตอนนี้อยู่โรงเรียนสังฆประชานุสรณ์ค่ะ อยู่จังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ
ตัวเล็กจังนะ
กินนมน้อยหรือเปล่า
มาใครบ้างครับ
มากับคุณแม่พี่สาวแล้วก็คุณยายค่ะ เป็นคนเฮฮา ชอบตลกขำขัน หนูสนิทกับใครหนูก็จะเล่นด้วยฮาด้วย ถ้าเกิดว่าไม่ค่อยสนิทก็เขินๆหน่อยชอบเต้นให้เพื่อนดู
ถามเรื่องทรงผมนิดนึง ตัดตามพี่หนุ่มเดอะไวท์ป่ะ
ตัดก่อน
จะเหมือนกันนะ เหมือนกันเดะเลย
แม่เขาให้ร้องเพลงตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ เห็นแม่ร้องเพลงก็ชอบ
ก็เคยร้องตามงานแล้วก็เป็นนักร้องของผับมาก่อน
เป็นนักร้องนี่ก็เลยชอบร้องเพลงตามคุณแม่ด้วย
เวลาแม่คืนเกงมีความสุขก็จะมาเล่นกีตาร์ ร้องเพลงด้วยกันค่ะ เขาร้องได้ทุกเพลงค่ะ หนูเล่นเพลงอะไรเขาก็ร้องได้ แม่เป็นแรงบันดาลใจค่ะ หนูก็ทำให้ดีที่สุดเลยค่ะ ให้ คนดูสนุกไปกับเพลงที่เราร้อง
สู้สู้
ยกโทษให้ฉันเธอทำผิดไป อย่าโทษฉันเลย ฉันเพียงต้องการให้เธอเข้าใจ ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม อย่ามาจีบใจให้มันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เอาแค่เป็นเธอเธอจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาซาแต่เธอจีบใจฉันก็ต้องไป ช่วยบอกได้ไหม ช่วยบอกได้ไหม อย่ามาจี้ใจมันมากไป มันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเป็นมันจ้าจะจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาจะแต่จะจี้ใจฉันก็ต้องไป แต่อย่ามาจี้ใจมันมากไปมันจะเป็นบ้าเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หากเปลี่ยนเป็นจ้าจะจะดีกว่าไหมฉันว่าเขาจะแต่จะจี้ใจฉันก็ต้องไป นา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 
เอ้
โอ้
ย
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออย่างคะ
ชื่ออายค่ะ
น้องอายไม่เห็นอายเลยอ่ะ
มันดูไม่อายนะคะ
อายน้อยมากเลยนะเมื่อกี้โอ้โหสนุกมากเลยพี่ไม่หันมาดูเขา
ต้องบอกว่าพี่ปังกับพี่ไม่น่าสงสารมากเป็นสองคนเท่านั้นที่ไม่ได้เห็นครับผม
<laughs> จริงๆ
เออ
ทำอะไรอ่ะเมื่อกี้เนี่ย
จริงๆมากมายพี่
เหรอ
เต้นนะ
พูดเลยว่ามากมาย
โอ้โห
จะบอกนะว่าเบรกลงเบรกแดนมีเอาหัวที่
สุดอะ
โอ้โห
หมุนเหมือนอะไรมีป่ะอย่างนั้น
ฝุ่น
เอา
ป่ะ
ตลบอะฝุ่นตลบ
ถ้าถ้าเกิดถ้าเกิดดนตรีนี่ไม่ใช่เพลงเมื่อกี้เป็นเพลงอื่นก็ทำเมื่ออย่างเมื่อกี้ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
อ่าได้โอเค โอเคเอาหนูขอสามช่าได้ไหมคะ
เออ
น่ารักดีว่ะ
โอเค
เอ๊ะ
เออเออ
น่ารักมากเลย
เจ๋ง
น้องอายมาจากที่ไหนอะคะ
กรุงเทพค่ะ
อยู่ในกรุงเทพด้วย
ค่ะ
ไม่อยากถามว่าไปเรียนเต้นมาจากไหนเพราะน่าจะเป็นพื้นฐานของเราเอง
น่าจะเป็น inner ที่
เป็นธรรมชาติของเขา
เป็นเองเป็นเองอยู่ดีๆ
ลึก
ธรรมชาติมาก
ก็เป็นเลยเออ
อืม
ทรงผมนี้ท่านได้แต่ใดมา
เออ
มันคล้ายๆเออเอาอะไรมาครอบแล้วก็ไปเลยนะใครใครใครคิดให้ลูก
ก็ใช่ไงก็ใช่ไงเออก็
ๆมันแนวมาก
คิดเอง
ใช่ไง
คิดเอง
ดีมาก
แต่คงไม่ได้ตัดเองใช่ไหมลูกไม่ได้ตัดเองนะคะ
ตอนแรกตัดมาทรงนักเรียนแล้วก็ตัดตรงนี้เลย
โอ้น่ารักมากเลยอ่ะคิดมาจากคิดมาจากบ้านหรือยังวะว่าว่าจะเลือกใคร
ขอให้ร้องเพลงเพราะ เออคิดมามะ
คิดค่ะ
เหรอ
อืม เอางี้ไหมคะมันมีทางเลือกสองทางใช่ไหมคะ ซ้ายขวาลอง
เดินมาเรื่อย
เลือกอะ แต่เต้นท่านั้นอะแล้วเดินมาหาคนที่ตัวเองเลือก
เออ
ๆ
อะ
ลอง
เออขอจังหวะด้วย
ลองยองย่อยองหยกมา
เดี๋ยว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  ตอนนี้ คือน้องเนี่ยเขามาข้างๆข้างอ่ะแล้วเรามาข้างหน้าเนี่ยเรายังไงเรา
คืออยากจะไปส่งน้องให้ถึงห้องแฟมิลี่แล้วเกิน ขอเพลงส่งไปถึงห้องไปเอาไป
เมื่อไหร่จะถึงวะ
เมื่อไหร่ถึงวะ
เออ นี้เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย
เก่งเก่งเก่ง แจ๋วว่ะในแจ๋วมากเลย ร้องมาเนี่ยร้องมาอย่าอายดิอย่าอายดิโอ้เมื่อกี้เต้นขนาดนั้นยังไม่อายเลยไม่มีอะไรจะเสียแล้วลูกเอ้ย มีอะไรจะพูดไหมครับ
ก็ขอบคุณแม่ที่สนับสนุนทุกๆอย่างค่ะรักแม่ค่ะ
เมื่อรอบ Blind Audition ในสัปดาห์ที่สามจบลงนับว่าเป็นสัปดาห์ที่สูสีกันอย่างมากเพราะโค้ชได้ลูกทีมไปเท่ากันทีมละสามคนโดยโค้ชปานได้ลูกทีมคือน้องมินาน้องไข่มุกและน้องน้ำโค้ชสุเมธและโค้ชปังคือน้องพิซซ่าน้องพรูและน้องซัน ส่วนโค้ชซานิคือน้องปิ่นน้องอาย น้องใบเฟิร์นและน้องใบฟาง โอกาสของแต่ละทีมยังคงเปิดกว้างอยู่ใครจะได้เป็นลูกทีมคนต่อไปติดตามในสัปดาห์หน้า
พี่ไม่ได้เป็นได้แค่พ่อนะครับพี่บอกให้ฟัง พี่เป็นเพื่อนก็ได้ พี่เป็นพี่ก็ได้ พี่เป็นหมาก็ได้ครับผม
อุ๊ยเออมีความสามารถพิเศษอะไรบ้างครับ
ฉีกขาค่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
อ๋อ
เฮ้ย